สามสองหนึ่งอิจิกาวะโอซากะโวโวเยเยอิจิกาวะโอซากะโวโวเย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 ดีไหม
อิจิกาวะโอซาโก เย่ อิจิกาวะโอซาโกเย่เย่ มันเพิ่งเพิ่งเพิ่งจะเลยตรงนี้เองพี่
อ๋อเหรอ
มันยังยังไม่ถึง
อ๋อเหรอ ทำไมข้างหลังเขาเงียบๆวะ
เขาไม่ได้กินเหมือนพวกเราเนี่ยทุกคน
เออ
นี่
อัน
อ่านไม่ออก
กินแล้วไม่ต้องนอนแต่กูกูนอนนอนเยอะแล้วไง
ตอนไหน
อยู่กรุงเทพนอนเยอะแล้ว
เหรอมันใช้ในอนาคตได้อย่างนี้เหรอ
จริง มันเก็บสเปรย์ได้นะเออ
ที่นอนในอดีตอะ เหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ยทุกคน เฮ้ยผมทำไม่ได้วะ
วันนี้อย่ากดข้ามนะคลิปนี้นะจะมีสาวญี่ปุ่นญี่ปุ่นแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อ่า อ่า
พาพี่ไปนั่งรถซิ่ง
พาพี่คนเดียวเหรอ
กูคนเดียว
เอ้า
อะไร
อันนี้คืออวดเหรอพี่
ไม่ได้อวดอ่ะมึงจะไปด้วยป่ะแต่มึงก็ไม่ว่างมึงก็ไปกับสาวไง
เหรอ
เออ
อ๋อนี่คือพี่จะไปเดทกับสาวเหรอ
ไม่ใช่เดทพาไปนั่งรถซิ่งอ่ะปกติอ่ะถ้าเกิดผู้ชายพาไปนั่งรถซิ่งอ่ะแปลกไหม
อ่า
มึงต้องบอกไม่แปลกเอาใหม่สามสองหนึ่งถ้าโบสมมติสมองมึงเดินอยู่วะเนี่ย
เอาไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวรอยางลงก่อน
ถ้าเกิดผู้ชายพาไปแบบ
โอ้ไม่แปลกพี่
เออไปถ่ายรถผู้ชายแปลกไหม
โอ้ไม่แปลก
เออไม่แปลกเห็นไหมแต่ถ้าเป็นผู้หญิงมันแปลกอ่ะ
แปลกเหรอ
ไอ้เหี้ยของมึงเนี่ยฮะ
ไม่แปลก ไม่แปลก
ว่ามึงพูดไม่รู้เรื่องนะซิม
ลืมเขย่าหรือเปล่า
แรงไปหน่อยลืมเขย่านะ
แท้
ไหนไหนเขย่าในตัวได้ซิม เออ
มันลืมใส่ฟีเจอร์ที่มาป่ะ
広い宇宙の数ある一つ青い。
เราอยู่บนรถอาร์สามสิบห้า
จีทีอาร์
จี ที อาร์
ประตูไม่ปิด
และข้างหลังคือ อาร์ สามสิบสี่ จี ที อาร์ Skyline คู่นะครับวันนี้
อุ้ยเอ่อ sport mode
อะ
sport mode
เอาเอามึงจะเอา sport mode เลยเหรอ
เฮ้ยเปิดให้สุดดิพี่
เอาเลยเหรอเฮียเดี๋ยวก่อนดิ
ไม่นั่งกันแค่สองคนนะเนี่ย
ไอสัตว์ฝนตกเฮียตอนนี้เราจะไปที่ Super Autobacs ที่ใหญ่มากในโตเกียวแล้วก็เขาเรียกว่าเออเราจะไปนัดเจอกับสาวญี่ปุ่นนะครับที่ขับ อาร์ สามสิบสี่ นะครับไป go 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 ไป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 
เลี้ยว ขวาครับเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
小さな恋の思いは届く小さな島のあなたのもと。
ทำไมมึงดูเก่งๆมาเยอะ
มันขับไม่ค่อยถนัดคันนี้
อะไรอะไรอะไรขับขับเกียร์ธรรมดาเป็นเพราะเราอะฮะ
ผมครับ คันเกียร์มาตั้งแต่เกิดครับ
นี่ขับเกียร์มาตั้งแต่เกิด
โอ้ โด สักโดโอ้โอ้ยพี่มันมันมันสปอร์ตทุกอย่างมันสปอร์ตอยู่
วิ่ รถมันสะบัดอ่ะ มึงกดมึงกดกดออกทำไมล่ะมึงเออ
ว่า โอ้ยไม่เอาแล้วพี่ไม่เอาแล้วแม่งลื่นจัดเลย
ไอ้เหี้ยแม่งกดออกทุกอย่างเลยไอ้เหี้ยโหเท่มากครับ
ไอ้เหี้ยปิดก่อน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  เฮ้ยจัด
จี ที อาร์ in Tokyo นะครับตอนนี้อ่าพาไปเที่ยวด้วยกันนะครับน้อง
โอ้ยคันนี้นั่งสบายวะ
ๆชิวอะ
jdm ที่นั่งสบายวะ
วันนี้หมอกลงนะครับฝนตกด้วยก็ต้องขับรถให้ปลอดภัยหน่อยเมื่อกี้ซิมกดเอาออกทุกอย่างออกหมด
ใช่ผมกด อี เอส ซี ออกครับเมื่อกี้
เออมึงกด traction ออกอะ
น่ากลัวมากเนี่ยเออ
พี่ยศเราไม่ปลดเหมือนคันนั้นบ้างเหรอ
โอ้ลำพังเฮียชุด
เรา
ชุดเรายังแน่นเลยตอนเนี้ย
เปลี่ยนเกียร์ยังลำบากเลย
โอเคแซงขึ้นมาเลยครับอ้าว
โอ้
แรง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 เดสเน่ จี ที อาร์ จี ที อาร์
あなたと出会い
อ่าลอง
時は
เออ
หรือเปล่าลองหรือเปล่า
เอ
ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า
อ
วันแล้วปืนแล้วปืน
His his name is Burn.
Not the next Amber
โค้งเลยไหมโค้งเลยไหม้
โอ ย
มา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 เข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอ้
โอ้
โอ้เบียเบีย
ほらあなたにとって大事な人ほどすぐそばにいるの。ただあな
เป็นไงบ้าง feeling
เฮ้ยแต่แรงนะพี่ผมพอๆกับเมื่อวานนะเนี่ย
เมื่อวานอะไรวะ
อัสตันเนี่ย
อ๋อเออว่ะขับหลายคันจนลืมมันรู้อะไรว่าขับอะไรเมื่อวานลืมเลยเหี้ย
เป็นไงสดเสียงรถซิ่งในต่างโอ้โหเชี่ยมึงอย่าเปิดได้ไหมไม่ว่าน้ำฝนหลังอ่ะ กูกลัวกระจกก็จะแตก
ทำไมอ่ะ
โอ้โหแครกแครกแครกไฟเลี้ยวด้วยพี่
ไอสัตว์ขับเป็นเด็กโชคชัยสี่เลยเฮียนี่
<laughs> สาดเลยมาสาดมาแรงๆมา
สาด สาดสาดสาด
โอ้โทรศัพท์หล่นโทรศัพท์หล่นใจเย็นเดี๋ยวก็ผ่านขึ้นทางด่วนกลับเลย <laughs> ไอ้เหี้ยเลี้ยวผิด
あなたにだけ届いてほしい響け恋の歌ほら
はい。あ、ないです。こっち、こ、もうまっすぐ入りますね。
ให้
จิบหายแล้วบอกเขาไปกี้เขาอายิโนโมโตะเลย
กูใส่แกงจืดแดงหมดแล้ว
อายิโนโมโตะไอ้สัส อายิโนโมโตะรถซิ่งขึ้นตึกนะครับรถซิ่งขึ้นตึก
เอ้ยต้อง drift ดิพี่
ฮะ
drift ขึ้นตึก
ดิฟเลยเหรอวะ
เออ อุ้ย
อุ้ย
ได้ยินนะได้ยินนะ
ほらあなたにとって大事な人ほどすぐそばにいるの。
市川大阪おうおうイエイエ
เพลงแม่งเพลงแม่งวนเวียนอยู่ใน
市川大阪
ไอ้เหี้ยเพลงหลอนมากอ่ะ
หัวใช่ไหม
เยเย
เพลงแม่งวนเวียนในหัวใช่ไหม
ใครใครร้องได้แล้วบ้าง
市川大阪行く。
อ่ะสามสี่
สามห้าสามห้าสามสอง
สามห้าสามสองแล้วสามสามอ่ะ
สามสามยังไม่มา
สามสิบอ่ะ
ซื้อของอยู่
สามสิบมาไม่ไหว
ฮะ
สามสิบมาไม่ไหว
เดี๋ยวเราลงมาเดี๋ยวเราลงมาเดินเล่นข้างล่างดีกว่า
อืม
เพราะว่ามี ที่เดินเล่นซูเปอร์ตัวแบบไม่เคยมาเนาะ
ไม่เคย
อ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวเข้ามาถ่ายน้องเขาข้างบน
เฮ้ย
I just met you and this is crazy.
มันเป็น เขาเรียกว่า Super Autobacs เนี่ยต่างจากบ้านเราก็คือมันใหญ่แต่เดี๋ยวนี้ Super Autobacs บ้านเราก็ใหญ่ๆเนอะเยอะเนาะไอ้ฝั่งนี้เป็นเป็นเหมือน service อะผมเนี่ยโดดเรียนมาที่เนี่ยบ่อยที่เฮียไม่รู้จะมาทำไมคือแต่มาบ่อยมากอะเขาไม่คงไม่ให้ตั้งกล้องแต่เราก็ไล่ๆไปเรื่อยมีสติ๊กเกอร์มีเสื้อมีของแต่งเพียบเลยอะแถวนี้เยอะมากนะเอาง่ายๆคือมันสวรรค์ของคนชอบรถอะ
เออมันสวยอ๋อของแข่งอาบาสก็เยอะคนเลยขับอาบาสมาเยอะ
นึกออกปะ เนี่ยเนี่ยมีเยอะเนี่ยมีเยอะเลย
Yeah, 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 yeah! なななななななミネムチェホンオリジナルラブソング聞いてや。
มันเหมือนเป็นห้างห้างนึงสำหรับคนชอบรถอ่ะมีหนังสือมีอะไรเงี้ยนี่นาฬิกาก็มีนะ น่าจะเป็นอะไรที่แบบสปอร์ตสปอร์ตซิ่งซิ่งหน่อยอะไรเงี้ยนี่ซื้อให้ริวได้นะ ซื้อให้ริวไหมริวเคนเนี่ยมี tax free ด้วยเมื่อก่อนไม่มีสมัยก่อนไม่มีนะนี่
อ๋อเหรอ
นี่คงใจลอตเตอรี่เออนี่นี่นี่เงี้ย
คุณภาพดีมากเลยเพราะเดี๋ยวผมอาจจะต้องออกแล้วอะ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่เพราะมันบ่ายสองเลย
มันจะไปไงอ่ะ เนี่ยมันจะไปเจอสาวอีกแล้วทิ้งพี่อีกแล้ว
ก็ชีวิตมันเหงาพี่ก็พี่เจอสาวอ่ะ
ฮะเดี๋ยว ไม่เดี๋ยวน้องก็ตกใจว่าทำไมกล้องมันมุมแปลกๆคือตอนนี้เราเราไม่ให้เขาเห็นนะ
ไม่ ก็พี่เจอสาวอะทุกคนแล้วให้ผมทำยังไงอะทุกคนเอาผมไปหาสาวแล้วนะพี่
เออ อ่าอ่าอ่าโอเค
โชคดีนะพี่
เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวฝากคุณอะไรนะเชื่ออะไรนะสองคนนั้นสองคนนั้นเชื่ออะไรนะบอกว่าผมฝากผมคิดถึงนะ
อะไร มายุมายุ คิดถึง
อืม
มึงเพิ่งเจอครั้งแรกบอกคิดถึง
ยังไม่เคยเจอแต่คิดถึงไว้ก่อน
มันเป็นคนงี้วะ
ไม่บอกว่าไอ้เด็กบ้ามันยุ่งอยู่
เด็กเวรโอเคเด็กเวรนะสาวเยอะนัดนัดเยอะเอาเอาไปไปไปเจอกันเจอกัน
อืม
またもやこいつにやられちまった。俺の心奪われちまった。毎度お気にどぎまった。こいつのため歌うわ。俺が愛した相手の名前は緑。いつの間にかお前の。
เย้ เบียร์กล้องเปียกอะเบียร์อ่ะไม่เอาพวกกูเลยยังยัง
うるさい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 
ยังยังยังไม่เอาให้พวกกูเปียกซื้อรถไปฝากหลานริวเคนเอาจริงนะตั้งแต่ผู้หญิงมาไม่คุยกับกูเลย
うるさいよ。
ลืมกูละดูมันดูมันดูมัน
เขาบอกว่ารถคันนี้เนี่ยขึ้นไม่ได้เพราะว่า
เตี้ย
อะไรวะ
ลิ้นมัน
เฮียลิ้นหน้านี่ยาวมากนะ
ก็ลิ้นหน้ามันเตี้ยไง
ยาวลิ้นเราอีกอะเฮียนี่นี่จะทำน่าเกลียดดิเขารู้
เขาไม่รู้
เอ้ยเขารู้ภาษากายเขารู้ เราไปถ่ายครั้งไหนล่ะแหมอย่าไปยุ่งเขาแน่แน่แน่อย่าไปยุ่งเขา
มันล็อก หน่อยก็ไม่ได้
โกเมนแน่ แน่อย่าไปยุ่งเขาที่สุดยอดคืออะไรป่ะพี่
อะไร
ดูพี่ดูรองเท้าเขาดิ
รถใส่เท้านี่ขับรถเหรอ
รองเท้าเขานี่
เขาใส่เท้านี่ขับรถกันเหรอ
ไม่เดี๋ยวเขาเปลี่ยน
อ๋อ
เอาไมค์มาเราไม่ต้องพูดแล้วปิดปากมันเอาไมค์มาเนี่ย
อ่ะเอาไปเลย
Japanese speak
ไม่ได้
Japanese
ไม่ได้
อิจินิ
นิ้ว
อาร์ ซันยง
อาร์ สามสี่
อ่ะ จี ที อาร์
Skyline จี ที อาร์
Skyline อาร์ ซันยง
อาร์ สามสี่
อ่าอ่า four doors อะไรเอโกดะ
ลึกแล้ว
สี่ประตูไงเนี่ย
อ๋อเหมือนเอามาฆ่าทิ้งยังไม่รู้อ่ะ
ไอ้โบ ฮะเอามาฆ่าดิมาเข้าไปดูเนี่ยป่ะพี่ดูหัวเกียร์แล้ว
紫が好きで、
ああはいはいはい。私も紫好きですよ。
いいですよね。
うん。
I'm Sally.
I'm Mayu.
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ก็เป็นรถสีม่วงๆนี่นะ
เป็นธีมเขาเป็นธีมเป็นธีม
เป็นธีมเป็นธีมไปไปดูรถมายุซังเดี๋ยวไปโมจิมาโช
ไป
あ、すいません。
ไป
ありがとうございます。
ถือถุงหน่อยพี่ผมถือแก้วเขาละ
<laughs>
Oh my god, I'm sick of my song I say 助けて誰かこのままずっとし。
แต่ตอนนี้ผมก็ชอบชอบอะไรวะ
これでもするんだみたいな。
ไม่ไม่อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องชู้สาวนะผมว่าชอบสีผมเขา
อ๋อ
何ですか？
นั่นแต่とนั่นโตわかりますเนี่ยผมเขาอะสวยใช่สีผมเนาะ
สีผมเป็นแนว ใช่แต่รถก็สวยดีรถก็สวยดี
何何何何？
เอ๊ะ紫
あ、紫。
そう綺麗
เออ สวยดี
เนาะเท่เนาะ
อันนี้คืออะไรสำนักแต่งอะไรเกิด
これは何ですかよ
これは常夏ファクトリーさんっていうあのステッカーのお店なんですけど、
あ、ここの車。
えっと、えっと、私の、あの箱入り娘まゆって名前であのちょっと活動してるんですけど、そのグッズとかを作ってくれてる会社の。
うん。うん。はい。อ่ะแปล
<laughs>
เขาบอกว่า
แปล
นั่นแหละเนี่ย อา สามสี่เหมือนกัน ได้เท่านี้แหละ ยักหน้าไปเรื่อย
ไม่คือมันมันเป็นมันเป็นสำนักแต่งเขาแหละ
ๆอ๋อ
อ่าเขาแต่งนี้
เป็นอู่ที่แต่งคันนี้
อ่านั่นเด็กสกายไลน์
なんでスカイライン？
อ่า อืมนั่นเด็ก
นั่นไหมครับเขาสองคนชอบสกายไลน์
うーん、なんだろう。
อ่านี่ไงอีมา ตอนนี้ถามอยู่เนี่ยทำไมชอบสกายไลน์ไง
แล้วก็มีรถผ่านไปหนึ่งคัน
あの丸テールが好きで、スカイラインのあの丸の大小の
อ๋อไฟท้าย
テールランプ、
อ๋อ
โดนัท
ドーナツ。
อ๋อ
คือจริงๆก็จะบอกว่าผู้หญิงอ่ะมันมีน้อยไงที่จะขับรถ
เออจริงน้อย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 เพิ่งเห็นแน่
ถูกป่ะน้อยเนาะ ตัวของเขาจับสิ
ลืม
อะไรเงี้ยนึกว่าเป็นอะไรเออ
ลืมนึกว่าถ่ายรายการเราอีก
จับก็เฉยเลย
ちょっと
อ่ายี่สิบ
今年オーバーホールしようかなって思ってます。
はいはいはい二十ですね。アールビー二十นะ
えっと、
เอาไปยี่สิบ
に、にごです。
อันนี้ก็ ยี่สิบห้า
อ๋อยี่สิบห้าเหรอ
เออมันยี่สิบไปแล้วอาร์บียี่สิบมีด้วยเหรอ
เอา มีอันนี้ยี่สิบยี่สิบห้ายี่สิบหก
ใส่ใส่รถอะไร
ก็เนี่ยอยู่ในสกายไลน์
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบเหรอ
ยี่สิบมี
ใช่เหรอ
มีชัวร์อันนี้เป็นของแต่งใช่ไหม
เขาเรียกว่าโม modify กันนะมิโดริโน
<laughs> 緑のはあのサーキット走るんで
อ๋อเออใช่ลืมไปเขาเป็นนักแข่ง
出てこないように。
เอาเหรอ
ใช่
นี่นักแข่งด้วยเหรอ
อายุซังนี่คือเขาขับรถแข่งซากิตตัวนี้
サーキットで、
ซากิต
อ๋อแข่ง
はい。
นี่
circuit
อ่าタッチしない
えー、どうぞどうぞ、好きに
กดสามยศดูแลอ้าวแล้วเนี่ยเราก็ไปทำเขาเหมือนกันอ่ะแม่
好きに触ってください。
พี่เขาไซส์เดียวกับน้องเขาเลยอะ
เอ้ยปีสูงกว่า
何ですか？
same size
ああ。
same size
same size
small size
<laughs> ここ、こ こが。
small size เอานะครับเราอยู่กับมายุซังนะครับนี่นะครับดูข้างในちょっと僕はタイ語も言ってます。 Power เอฟ ซี すごいอันนี้มี
おいしい。
Power เอฟ ซี นะครับ靴
靴はチェンジしましたよ。
チェンジしたเปลี่ยนรองเท้านะครับไม่ไม่ใส่อะไรนะส้นสูงนะ
ぺたんこです。<laughs>
โอเค
私の何食べても flavor No flavor 何聞いても feelings No feelings Oh my god I'm gonna die まだし
เขาขับเหมือนแบบ
あ、登ったところからは。
ปกปกติเลยอ่ะすごい
で、左。
โอ้โอ้
よし。
โอเค
<laughs>
โอเค
オッケー。え、一回出るのね。
ありますか？出ます。あの、セリさん、後ろっす。
待って、
すいません。
どれ？あ、ごめん、こっちじゃなくて、
えっと、バックの後ろです。
後ろのポッケ。
そこの、そこです。
ตอนนี้กำลังทะเลาะกันเรื่อง
<laughs>
บัตรจอดรถอยู่นะครับ
あったあった。
汗かいちゃう。
อาจจะใครเจ้าอาจจะใครเจ้าบอกน้องมายุบอกเหงื่อแตกกันนะครับตอนนี้ <laughs> เออก็น่ารักอีกนะ
テリヤワイヤ
いやいや。
冷
ไทยเรียวดิวะ
タイ料理好きです。
นั่นนี่ 食べるの
トムヤムクン好き。
ต้มยำกุ้ง好き
パクチー
うん。
เขาชอบต้มยำกุ้งนะครับผักชีกินได้ไหม
美味しいよね。パクチー美味しい。大好きです。
食べられる大好きโอเค
この地球は今何から何まで数が多すぎて面白くないねあのも
なんか下いいね。
跳ねますよ。
下いいね。
<laughs> いいですか？
ช่วงล่างดีมากอะคันเนี้ย
<laughs>
นี่คล่องมากอะเอ๊ะมายุจังว่า 何年運転してる
はい。えーっと、じゅう
อืม
ねんです。
อ๋อเขาขับรถมาสิบปีแล้วนะขับคล่องขับคล่องมากขับดีกับผู้ชายอะเอาตรงๆนะโหดีมากอะดีมากอะโอ้
<laughs>
good
ありがとうございます。
อืม
<laughs> コップンか
乗りやすいな
乗りやすいですか？
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ乗りやすいなอุ้ยเบาะเบาะเบาะเป็นไรด้วยเบาะเบาะ
<laughs>
มาแล้วนะครับตอนนี้โอ้อืม
うん。
あのモデルたちもみんな同じ顔してた。ドッペルゲンガー深呼
นี่นะครับก็ขับแบบคือเขาก็ขับเหมือนรถใช้งานทั่วไปนะครับมีที่วัดบูสต์นะครับตรงนี้นี่นาร์ดีいいな
ナルディです。そうです。
อืมอืม
青が好きで。
青好きで
青ばっかり。
อ๋อเขาชอบสีน้ำเงินนะครับเอ๊ะไทย来たことないかな
ないんですよ。行きたくて。
ไม่เคยไปเมืองไทยそう多分ねこのこのテープの見にあの見に見てる人は
うん。はい。
มายุซังอะไทยに来てほしいよね
おー、行きた
ね
い。
右見て
<laughs>
<laughs> いいな
撮ってるところ撮りたくなっちゃう。
ね撮ってる撮ってる撮ってる
<laughs>
え、まゆさんがこ、ここよく来た
多分、
何回
にかいめです、人生で。
あ、にかいめ。
<laughs>
あーあ、เขาเพิ่งเคยมาครั้งที่สองนะออโตแบ็กเมื่อกี้ผมเนี่ยมาประมาณยี่สิบยี่สิบไกลก็ได้
おお、
ยี่สิบไกล以上かな
えー、すごい。
うん。スカイラインジーティーアールさんじゅうさんで、後ろのシートない、
うん。
ロールバ
うん。
うん
おお。
ー、エアコンない、暖房ない、冬乗って、
うんうん。
冬。
もう寝ちゃった。
<laughs>
เคยเล่าเขาฟังว่าเคยขับสามสามเนี่ยขับมาเที่ยว อาร์ สามสาม เที่ยวที่นี่แล้วก็ไม่มีเบาะหลังนะมีแต่ roll bar อะไรอย่างงี้白好きですねこの
白。
二人とも
おー、確かに。
そんなことない
そう、確かに。
な、なんで白選んだんだろう。
私白に塗ったから、
たまたま。
買ったまま白
買ったままです。
อ๋อเขาซื้อเขาบังเอิญเป็นเพื่อนกันแล้วก็แบบเป็นเป็นสีขาวสองคันเลยเนาะ
右左左。
左でしょ
はい。
เขาถามผมไปซ้ายไปขวาผมก็ผมก็ไม่รู้คือเป็นคนญี่ปุ่นถามคนไทย
方向音痴だから。
大好きこの音。後ろのあの
へえ。デフの
そうテッド。
デッド。
うん、テッド。รถเวลารถมีเต็ดอ่ะมันจะแบบเวลาเลี้ยวมันจะตึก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 でしょあのมันก็
ああ、
ตึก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 มันจะมีเต็ดนะเสียงเวลาเลี้ยวตัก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 คันนี้มีนะนี่รถซิ่งนะเนี่ยโหนี่สาวซิ่งนะสุดยอดมากเลยนี่ขนาดเป็นรถคนญี่ปุ่นเป็นพี่เป็นผู้หญิงขับอ่ะคือช่วงล่างแม่งก็ดีอ่ะドリフトもできるちょっと
ドリフトちょっとなら
ちょっと今じゃないよ
今じゃないよ。
今じゃないよ
今やったら死んじゃう。
うんうんเขาเขาเขา drift เขา drift ได้ด้วยนะคนเนี้ยเดี๋ยวเจอเนี่ยซิมไม่มาไม่เจอเขานะโอ้เขาน่ารักนะคนเนี้ย
聞き飽きたんだよもう全部見飽きたんだよこのブーム This is no forever syndrome お前らじゃ味がしないんだよ Ay, help me doctor 変なんです
เนี่ยเขาขับเลยนะแล้วคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไม่แบบถอยหลังเขาจะแบบเดี๋ยววนรอบนึงเมื่อกี้คือเขาขับเลยถ้าเป็นผมขับอะเมื่อกี้ถอยหลังกลับละโอเรรัตนาสกิบัก <laughs> วารุยเกโด
あここ
あちょうどいいいいいい
いいね。
เขาเรียก เอฟ ดี เขาเขาเจอเซเว่นเขาเรียก เอฟ ดี เขาไม่เรียก อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น อะเป็นแบบรถซิ่งอะฮาชิเรียฮาชิเรียっていうかな写真でも撮りましょう。あれベルトตื่นเต้นจัดเบลตอดเบลありがとうございますありがとうございます
どうかなって思って。いや、なんかレンタカーほどツルツル。
นี่มาเช็คยางด้วยมาเช็คยางด้วย レンタカーレンタカー
ตอนนี้ผู้หญิงญี่ปุ่นเขาดูยางกันเหรอ
ไม่ดู
อ๋อ
ก็เขาเป็นนักซิ่งไงดูยางไงนี่ดูรถนะก็เมื่อกี้เปิดดูรถเปิดดูเออสวยเลยเนาะดูยางก่อนนะครับเรียบร้อยนะครับวันนี้ถ่ายเสร็จเรียบร้อยพาเขาพาไปขับรถซิ่งเป็นไงบ้าง
สนุกดี
ฮะ
สนุกดี
อะไรสนุก
ฮะขับ
อะไรสนุก
สนุกดี
ฮะเฮ้ยแต่ผมว่าเขาขับรถดีว่ะคนญี่ปุ่นเขามีวินัยอ่ะ
เขามีวินัยมาก
เนาะ
ใช่
ขับรถเขาจะเปิดไฟลงไฟเลี้ยวเตคุโรมาโคอยู่คุโรมาสกินะあの女性ない見たことない
え
珍しいっていうかうん見たことない。 Dream car は
ドリームカーはこれ。
โอ้ถามว่า dream car ไหมก็คือคันนี้
เขาก็รัก
もうもうもう売らない
เขาก็รักของเขา
もう売らない。
もう売らない
あのおばあちゃんになっても乗る。
おばあちゃんになってもอ๋อเขาบอกคันนี้จะเก็บไว้จนแบบจนแก่เลยเจนี่สั่งวะ
私もです。
รถเหรอ
เออ dream car อะไร
มีไม่มีในใจเลย
ไม่มีง่าย <laughs> ไอ้คืนนี้เดี๋ยวพาไปไหนต่อเดี๋ยวไปดูต่อนะเดี๋ยวให้เขากลับก่อนฮะต่อดิ
ใช่คืนนี้มีต่ออีกเหรอ นี่เรามีต่ออีกเหรอ
ต่อดิแต่ไม่รู้เขาไปต่อป่ะเราไปเองไงใช่ใช่ไอ้
เราไปต่อแต่เราไปเองใช่ไหม
YouTube やってんですね
YouTube もちょこっと
ちょっと
ちょっとインスタがメインですけど。
頑張っていっぱい撮って
<laughs>
見るから
ありがとうございます。
เดี๋ยวไปกดตามช่องด้วยนะครับแล้วก็มีอินสตานะโอเคเข้าไป
ขอบคุณเขามากขอบคุณครับขอบคุณครับ
味がしない死にそうです Nicky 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 Doctor Billy Billy please help me Oh my god, I am sick. Help me doctor I'm sick.
นี่นะเขาจะให้นามบัตรผมนะนี่มา
箱入りました。
ขอบคุณครับให้ ありがとうございますดูนามบัตรดิ
まゆです。キラキラ。
โอ้โห เร็วไอ้ ไอ้ไอ้อาริกาโตดิอาริกาโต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 
เวียนหัวแล้ว
俺たちはまだちっぽけで手のひらの中にはこの手のひらの中には何もないけど雨に打たれ風に吹かれでも諦めないからでも諦めたくないからきっといつか何かを掴むんだねそうだろうねそうだろう
โอ้ย เบียร์เลิศเบียร์เลิศไอเบียร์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 โอ้ยเชี่ยน่ากลัวชิบหายไอ้สัสไอ้เชี่ย
みんなどこへ行っちゃったの俺一人だけを取り残して神様できるならもう一度無邪気なあの頃に戻して見えない未来が怖くて
กูไม่แปลกใจเลยทำไมเบียร์ทำไมเบียร์หลงซ้ายโอ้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 ยพอเอ้ย โอ้ยอีเจ้าตีซีอาอีเจ้าตีซีอา
俺たちはまだちっぽけで手のひらの中にはこの手のひらの中には何もないけど雨に打たれ風に吹かれでも諦めないからでも諦めたくないからきっといつか何かを掴むんだねそうだろうねそうだろう
นี่เราจะไปดูเขาเรียกว่าเป็นอีกอีเวนต์หนึ่งอีกที่หนึ่งคือวันเสาร์ปกติเขาจะไปขับรถตอนที่แบบเหมือนแบบพวกทางด่วนนะแต่ว่าวันนี้เขาจะไปจอดลุมมันจอดกันที่แบบที่จอดรถเหมือนกันแต่ที่หนึ่งไม่รู้เป็นไงบ้างนะไม่เคยไปเหมือนกันไปดูกันทำไมตาง่วงๆอ่ะ
เออไม่ง่วงเลย
แล้วเราทำไมตาง่วงๆอ่ะ
บอกแล้วอย่าแดกเยอะ
เฮ้ยฝาถังน้ำมันเบียร์
ฮะ
เบียร์ฝาถังน้ำมัน
ตรงไหนวะ
ไอ้รถลงเปิดฝาถังน้ำมันทำไม
ตรงไหนวะ ทำไมมันเปิดอ่ะ ทำไมฝาถังน้ำมันเปิดวะเนี่ยเปิดเพราะอะไรวะ
เอาจริงนะ รถอะนั่งดีแหละแต่คนขับอะกวนตีน
อะไรวะ สามพันสามไอ้สัตว์อ่ะมาไหนสามร้อย
สามพันสามร้อย
เหรียญหล่น
เหรียญหล่น
โอ้ย
เอาไปเหรียญใหม่ไป
เหรียญอยู่ไหนอะ
เจอไหมโอ้ย
หาไม่เจอมา ซิ่งไอ้สัตว์
เจ็บแค้นคือโกรธโทษฉันใหญ่
ผมเพิ่งโทรหาเจ๊บอกว่าเนี่ยวันนี้ไปถ่ายกับสาวญี่ปุ่นขับรถ อาร์ สามสี่ มา น่ารักด้วยนู่นนี่นั่นเจ๊บอกเออจะไปไหนก็ไปเถอะ
แต่กลับมา
ได้ยินป่ะ
เจ๊บอกจะไปไหนก็ไปเถอะแต่กลับมาจ่ายค่าบัตรเองนะ แล้วก็วางไป
วางไปเลย ไอ้ยิ้มใส่ด้วย
การสนทนาแม่งดูเงียบขึ้นเยอะเลยบอกจ่ายค่าบัตรเอง
เงียบเจ๊ผู้คุมตังค์อันนี้คืออำนาจเมีย
ซึ่งเราไม่สามารถปฏิวัติได้
ไม่สามารถไม่สามารถปฏิวัติได้จริง
Yeah.
外人なめんなよクソガキ。ただの口ならよそへ行け。殴られたら警察頼り。みっともねえな Putang ina be。これから始まるぜ。俺の熱い言葉と napakainit na banat men。優しいやつにはマジで感謝。いじめてくるやつにはお前らないや。
เขาก็ไม่รู้จะคุยเขาก็บอกใช้ใช้ message อะไรบอกกันเนาะคนมันก็มากันเนาะ แล้วเหมือนแบบต่างชาติก็มากันเยอะอะแบบแปลกมากอะก็คงเป็นคล้ายๆเรามั้งแบบมีคนบอกบอกต่อๆมาว่าใครมาอะไรเงี้ยเออมีแต่คนต่างชาติอะแปลกเนาะมันคงเป็นแบบ Amazing เหมือน Amazing Thailand อะ
อืม
นี่เป็น Amazing Japan อะเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคดูริสโต
ก็เหมือนเขามาจอดโชว์เฉยๆเลยนะ
จอดเฉยๆแล้วไม่ทำอะไร
เออจอดโชว์เฉยๆคุยกัน
เมื่อวานแม่งมันกว่าวะโอเคคันนี้ชนะ คนนี้คันนี้แจ๋วสุด
自分と家族のためにしてる仕事。場先で周りから言われる悪い
โอ้โห เดี๋ยวนี่อันนี้อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรรถเราไม่เอาละอันนี้กันหันหลังหน่อยหันหลังหน่อยหันหลังหน่อย นี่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 
นี่เราเจอ
โอ้ นี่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 
ชุดเต็มชุดเต็มนะ
นี่
รุ่นใหญ่มารุ่นใหญ่มา
พี่พี่ผมว่าไปเรียกคนที่เข้ามุมมุมรถมาดูพี่ไอ้เนี่ย
สามสามมาแล้วอ่ะ
สามสามอ่ะโอ้โหนี่คันนี้หล่อโอ้โห อันนี้หล่อให้หล่อให้หล่อ
悪いこと気になるけど知らねえよそんなこと。外人のいいとこ、心が折れないこと。学校でも周りからされるよ差別。友達と先生なんだよその区別。裏で俺のこと話すくだらないやつ。俺の目の前言えなくてお疲れ様です。Puro ka talaga sa bibig tang ina mo. Ang linis ng bansa nyo pero ba't napakadumi mo? Lakas mong gago pero maya lilipad yung ulo mo. Ano tatawag ka ng pulis sa napaka
เฮ้ยผมละพาไปไหนผมพาไปดูบ้านเก่าผมเนี่ยบ้านเก่าที่ผมพบรักกับภรรยาผมแล้วก็ผมก็ตั้งใจเรียน
อันนี้เรื่องจริงไหมเนี่ย
เอาเรื่องจริงดิ
ไม่ตั้งใจเรียนนะเรื่องจริงนะ
เอาพี่ไม่รักเมียเหรอ
เอารักเมียหมายถึงว่า
เออใครไม่รักเมียวะบ้าเปล่า
ตั้งใจเรียนไหม
ตั้งใจเรียนดิพี่ตั้งใจเรียนเนี่ยไม่งั้นผมพูดภาษาญี่ปุ่นกับมันได้เหรอเดี๋ยวโชว์
อ่าโอเคอ่าอ่า
เนี่ย
โอ้โห no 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 no
พี่ผมขอหน่อยแก้ผ้าหน่อยเฮียตำแหน่งอยู่ไม่นานตำนานอยู่ตลอดไปแก้ผ้าเลยเร็วถอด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 เอาหน่อยนี่ เอาหน่อยจัดการหน่อยพี่อ่า เร็ว เสื้อถูกเลย
เอ้ยโอ้โหเลือกแบรนด์ด้วยสัตว์ ใส่ฮิปฮอปหน่อยมาเมืองนอก
ทำไมอ่ะ จริงๆมันเหมือนสมัยก่อนตอนเราเป็นรถซิ่งเนาะวันนี้มีพรุ่งนี้บอกจากนั้นตรงนี้แล้วไม่มี
เฮ้ยเหมือนนัดกันเอง
เหมือนเหมือนเลยเหมือนเลยเขาเขานัดแบบนัดสมัยก่อนเจ็ดเอ็ดเลยเนี่ยบรรยากาศเหมือนเหมือนประเทศไหนก็เหมือนกันนะ
ใช่นัดกันเองนัดกันเอง
俺は優しい外人、母国は俺の愛人。俺と家族バカにしたらお前ら秒殺 killing。辛いことから starting、心優しい feeling。俺らは夢のために頑張るよ hard working。いじめられてもファイト乗り越え。
ไอเด็กเวนมึงส่งมาตั้งแต่แรกก็มารับแล้วไอ้เหี้ยทำเป็นทำเป็นไม่บอกนู่นไม่บอกนี่ไม่บอกนู่นไม่บอกนี่
พอดีพอดีเขาน่ารักมากครับพี่
ไม่ครับ
สวัสดีครับเขาอ้างใช่ป่ะไม่อยากมาใช่ไหมเพราะว่าอยู่กับเขาใช่ไหม
เหรอ
เขาอ้างใช่ป่ะ
อยู่ผมไปกับเขาได้ไหมพี่
ฮะไม่ได้ขึ้นมา
เอาไม่ได้เหรอพี่
เอาได้ได้ได้เอาตั๋วเครื่องบินไปด้วย
เอาเหรอตั๋วเครื่องบินเหรอ
เออ ไปไหนมาไปไหนมาสารภาพสารภาพมาไปไหนมา
ไอ้นะพี่ ไปไหนมาเหรอ
ไปไหนมา
ไง
เราก็สารภาพไปดิไปไหนมา
ชิบูย่าไง
เออไปอยู่ชิบูย่าเนี่ยเลยพี่ฉัน
อ่ะพูดภาษาญี่ปุ่นหน่อยนะพูดภาษาญี่ปุ่นนะ
あ、こんばんは。
อ่าเวียนนาจังเดส
ビエンナです。
เวียนนา
ビエンナです。
かわいいかわいい
よろしくお願いします。
もうもうもうなんかもっと喋って。
もっと喋れってどういうこと？
うん。うん。
食べて
喋って。
食べて何？
โอเค
いや、日本人じゃないです。
นี่นี่
日本ななねん住んでるんで。
すごいでしょ。
うまい。
うん。
すごいじゃん。すごい、すごいじゃん。
ไปแล้วไปแล้วจานเนี่ย
บ๊ายบายเจอกันที่ไทย
ต้องต้องต่อสัก
じゃあね。
มามามา
โอ้ยดูดิพี่ยศตามดิ
พี่ขอโทษครับขอโทษครับนี่พี่ให้ไปผมเลยนะพี่
ไอเด็กเวร
ตอนแล้วกู
いつでも夢の途中ではぐれてバラバラになってしまうや夢中でどこまで追いかけ走る無呼吸で今でもお前となる約束。いつかまたここで会おうや。俺らいつまでたってもアホや。これは神様がくれた魔法や。さよならまたな。
อ้าวเขาปิดไฟ
เขาปิดไฟแล้วว่ะทำไงดีวะ
สั่งเปิดได้ไหมพี่
โทรโทรบอกเปิดไฟดิ
ฮัลโหล
โทรทันพันห้ารู้ดิ
open อ่ะ open อ่ะ open อ่ะไล่ตา
เอาเสียเลยพี่
เอาสีชมพู
สีชมพูใช่ไหม
ใช่
พี่เป้ขอเป็นสีชมพูนะพี่
นี่โตเกียวสกายทรีนะ
โดนเล่นมุก
อะไร
ว่าดีกว่าใบหยกสกาย
กุนตีกุนตีนะกุนตีนะ เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับแล้วนะเดี๋ยวไว้มาถ่ายใหม่นะ
นี่กลับแล้วใช่
กลับโลก
กลับแล้วกลับเร็วกลับแล้วดิ
ไม่อยากกลับอ่ะพี่
ทำงานเถอะป่ะแล้วไว้เจอใหม่นะขออภัยนะคำหยาบค่อนข้างเยอะแต่เดี๋ยวจะให้
ไม่ต้องขออภัยหรอกหยาบเยอะเลยแหละ
ให้ตากล้องตัดเพราะว่าเราอยู่กับเพื่อนเรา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 อยากเป็นธรรมชาติที่สุดนะมันเหมือนได้มาเที่ยวด้วยกันใครไม่ได้มาเที่ยวก็เหมือนได้มาเที่ยวกับเราเที่ยวประหลาดๆนะ
ใช่ใช่
นี่เที่ยวเหรอ
อยู่แต่กับรถนะ
นี่เที่ยวเหรอ
เอ้าแล้วนี่ไม่ได้ทำอะไรอ่ะทำอะไร
กูเห็นอยู่แต่กับรถกับอีเซตันอยู่สองข้าง กูไม่เห็นอะไรเลยญี่ปุ่น
พี่มาเที่ยวญี่ปุ่นมาเที่ยวเราจากรถอะ
เอาจริงนะ
มาทุกวันเราจากรถอะเฮีย
ที่นอนเนี่ยสัมผัสได้ไม่เกินสี่ชั่วโมง
คนอื่นเขาไปกินดังโง่เอง
งงก็เดี๋ยวเดือนสามผมต้องพาลูกมาเที่ยวอยู่แล้วใครที่แบบอยากไปดูเที่ยวแบบครอบครัวผมเป็นคนมีหลายโหมดเว้ย
อ๋อ ตกลงก่อนนะครับเดือนสามที่มาเนี่ย
อะไร อ่าอ่า
เที่ยวแบบครอบครัวใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้ามีรถมาจอดอีกในลานจอดรถอีก กูไม่ได้เที่ยวอีกแล้ว
อ๋อมากับแฟนมากับแฟนไปแล้วนะบ๊ายบาย
bye bye หมดแรง
หวังว่าคงสนุกนะครับบ๊ายบาย
ชอบไลค์กดแชร์กดติดตาม
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
いつかまたここで会おうや。俺らいつまでたってもアホや。これは神様がくれた魔法や。さよならまたな。いつかまたここで会おうや。
俺らいつまでたってもアホや。これは神様がくれた魔法や。さよならまたな。いつかまたここで。いつかまたここで。